เออทำไม มึงก็เข้ามาดิจิ้มจุ่มจู่อะ
จิ้มจุ่มจุ่มหมูอ่ะไหนวะมัน
จุ่มโม
จุ่มโมมาก
รหัสอะไรอ่ะ จิ้มจุ่มหมูอยู่ไหน
วันนี้แม่สี่ แม่สี่แม่สี่
โอ้ยเฮียแม่สี่ก็มาวันนี้ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ก็แม่ห้าก็ดู
เออ 414428
4 3 12 4 4 16 4 5 50
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ด มันจะมีอันนี้ที่มัน
เป็นไงสุคูณ พี่มิว เดี๋ยว จิ้มจุ่มหมู
กูเหมือนผีเลย
จิ้มจุจุหมูใช่ป่ะ
ไอตัวนั้นอะ
ไอโอได้เหี้ย
โดนแน่เลยอ่ะ
นี่ น่ารักสุด
นี่ไงจิ้มจุอะไรนะสี่นะ 1 4อ่ะ4 1 4แล้วก็อะไร
428
4 2 8แม่งสุคูณอีกแล้วอ่ะ
4 32
เอ้ยเอาดีๆแม่งนี่กดแม่งเลย
โอ้ยมึงพาตังเล่นดิตังเล่นกับพี่โอไปน้ำด้วย
เดี๋ยวเจอ น้องแซมนะครับ เฮ้ยเอาด่านนั้น
สรุปไม่ใช่โอนพาเล่นนะไอ้ตังพาเล่น
เอาด่านลงมาก็ได้นะบางทีอ่ะเอ้ยด่านนี้ก็ได้แล้วแต่เลย ด่านนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ
ลงมาก็ได้ลงมาก็ได้
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
น่ารักจังเลย
เปลี่ยนดิ
ออกไปก็จะมีเกมช็อตก็ หนึ่งที่นอนในนั้นเลย
พี่มิว พี่มิว
พอเจอผีก็ไล่ต่อย
เอาเจแย่แม่งออกอีกแล้วไม่นะ เจแย่
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนติดตามไอจีเยอะ
เดี๋ยวตังล้างมือยัง
ไม่ล้างเว้ยไม่ล้างเว้ย
เฮ้ยไปล้างมือก่อน
ไม่แค่เรื่อง
ล้างมือก่อน
หมดเรื่องหมดเรื่องหมดเรื่องหมด
ฮัลโหล
คนสงสาร
ฮัลโหลอหย่างวะ
เอ็ม
โอ้โทรไม่รับ พี่มิว
เอ็มไอ้เหี้ย
ได้เจอกันได้
หน้าหิว ห่วย
พี่มิว เปลี่ยนนอน
ด่านแล้วบอกมา
โรงพยาบาลบ้าเออ แล้วก็เปิดเสียงใกล้เคียง
ฮะ
เสียงไอเสียงใกล้เคียงอะเปิดด้วย
อ้าว เอ้ยโอ๊ตเราลง story แล้ววะ
ต่อดีวะ
โอ๊ตถ้ามึงเอารูปกูไปเผยแพร่กูจะโกรธ
เออไม่เผยหรอกใครจะเผยวะเฮ้ย
เออใครมันจะกล้าทำวะ
มึงไงมึง
ใครจะกล้าทำวะเอ้ยลูกพี่อะลูกพี่โหดสุดแล้ว
ตัวตัวดีเลยโอ๊ต
เออ
ลูกพี่โหดสุดแล้วผมไม่กล้าทำครับลูกพี่
ใครมันจะ ไอโอ๊ตมันเห็นพี่มิวเป็นรุ่นพี่เลยนะมันเลยไม่กล้าทำรุ่นพี่
โอ้นี่ขนาดมึงเห็นว่ากูเป็นพี่เลย
ดูยังวะ ดูยังอ่ะ
ไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ย
แคปแป๊บ
ไหนยังไม่เข้ามาดูเลยโอ๊ต มันถ่ายจริงว่ะ ทำไมบางทีไม่เห็นอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
เสียงใกล้เคียงต้องเปิดแบบนี้
เปิดไหมหนุ่ม
โอดีโดปุ้มปิมปุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรอ่ะเฮ้ย เมียวพี่เมียวพี่ดูในแชทนะ
ไอ้โอ๊ตไอ้เหี้ย
พี่เกียจดูแชท เดี๋ยวมันหล่น
เฮ้ยใครกล้าทำลูกพี่ผมอะบอกมาเลย
California, USA. After banishing the goat demon Azazel from cult leader Anna Puerta,
ใครกล้าทำพี่ผมทำให้มา
Molly Jackson was committed to a secret
บอกผมเลย มา
มึงลืมบอลเดียวโอ๊ตลืมบอลดีเลย
psychiatric hospital, suffering manic
เกมนี้มันต่อย
มึง
delusions.
พี่ได้ต่อยมานานละ
มันต้องส่งให้ใครดูเลย
น้องตังเล่นเกมนี้เคยเล่นป่ะ
เราไม่เคยเล่น
ไม่ได้โหลดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องให้ตังนำแต่ละ
โอ้
เดี๋ยว
เอ็งต้องสอนน้องตัง
อะไรอะ อะไรอะ
easy ข้ามขั้นตอนเมื่อกี้ไง เอาเดินเดิน
โอ้ไม่ไอ้ที่ด้วยเสียงแม่งใครโอ้โห
จ้ารู้จ้า
แต่ถ้าตังเล่นเป็นถูก
ไอ้หนุ่ม นำดิหนุ่มนำดิ
อวยขนาดนี้แล้วนะตังเราอวยแบบอวย
นำเลยนำเลย
เฮ้ยไปก่อนเลย
แบบอวย
ไอ้แจ็ค